ก่อนอื่นผมก็ต้องกล่าวสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ในช่วง PokemonTalk นั่นเองนะครับ ซึ่งหัวข้อที่เราจะมาพูดในวันนี้ก็คือเหล่าโปเกมอนที่ถูกมนุษย์นำมาทำเป็นอาหาร ซึ่งผมก็ต้องขอเกริ่นก่อนว่าโลกของโปเกมอนเนี่ยมนุษย์จะนำโปเกมอนมาทำเป็นอาหารนะครับ โลกของโปเกมอนเนี่ยก็จะเหมือนโลกของเราก็คือโปเกมอนเนี่ยก็จะนับเป็นสัตว์ในโลกของโปเกมอน สัตว์ก็เป็นสัตว์ในโลกของมนุษย์ ซึ่งมนุษย์เนี่ยก็ต้องเอาโปเกมอนเนี่ยนำมาทำเป็นอาหารนะครับเพื่อดำรงชีวิตอยู่ แต่ในอนิเมะนะครับ ส่วนใหญ่นะครับเขาก็จะไม่ค่อยยกตัวอย่างของโปเกมอนที่ถูกมนุษย์กินนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นในรูปแบบของ อาหารพวกอาหารสำเร็จรูปอะไรอย่างเงี้ยที่เขา จะไม่ให้เห็นตัวของโปเกมอนเลย เป็นเพราะว่าอนิเมะโปเกมอนเนี่ยเป็นอนิเมะสำหรับเด็กนะเขาก็จะลดเนื้อหาที่มันเป็นความรุนแรงให้น้อยที่สุดนะครับ ในช่วงโปเกมอนภาคแรกเนี่ยก็จะมีฉากที่ซาโตชิและทาเคชิเนี่ยจินตนาการคอยคิงซาซิมินะครับ ซึ่งก็จะเห็นได้ว่าโลกของโปเกมอนเนี่ยมนุษย์ก็กินโปเกมอนเป็นอาหารนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมก็ได้พูดเกริ่นมาค่อนข้างที่จะยาวแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปดูกันว่า โปเกมอนตัวไหนเนี่ยที่ถูกมนุษย์กินเป็นอาหารบ้างนะครับ มาเริ่มที่ตัวแรกกันเลยนะครับ ก็คือยาดงนะครับ ยาดงเนี่ยถือว่าเป็นโปเกมอนที่ยอดฮิตในเขตคันโตแล้วก็โจโตเลยนะครับ ว่ากันว่าเนื้อของยาดงเนี่ยรสชาติก็จะเหมือนสันในหมู ซึ่งทีเด็ดที่คนชอบกินยาดงอ่ะไม่ได้อยู่ที่ตัวของยาดงนะครับ มันอยู่ที่หางของยาดง ผู้คนมักจะตัดหางของยาดงนะครับ เพื่อไปทำเป็นอาหาร คือหางของยาดงเนี่ยก็จะมีรสชาติที่ค่อนข้างที่จะอร่อยมากๆเลย ซึ่งหางยาดงเนี่ยสามารถที่จะงอกขึ้นมาได้เรื่อยๆนะครับ คือผู้คนจะตัดหางยาดงแล้วก็รอหางของยาดงเนี่ยงอกขึ้นมาเพื่อที่จะตัดใหม่ เราก็จะเห็นได้ว่าในเกมโปเกมอน Gold Silver นะครับ ก็จะมีฉากหนึ่งที่แก๊งล็อกเก็ตเนี่ยขโมยยาดงจำนวนมากเนี่ยเพื่อที่จะไปค้าขายนะครับ คือหางของยาดงเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็น popular ในเขตคันโตแล้วก็เขตโจโตเลยนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นคาโมเนงินะครับหรือว่าโปเกมอนเป็ดต้นหอมนั่นเอง ซึ่งไอ้เจ้าคาโมเนงิเนี่ยก็จะเป็นโปเกมอนที่ใกล้จะสูญพันธุ์แล้วนะครับ เพราะว่าในโปเกเด็กซ์บอกไว้ว่าคาโมเนงิเนี่ยมีรสชาติที่อร่อยมากๆเลยนะครับทำให้คนเนี่ยนิยมจับคาโมเนงิไปกิน ซึ่งตัวของคาโมเนงิเนี่ยถ้ากินกับต้นหอมเนี่ยก็จะมีรสชาติที่อร่อยทวีคูณขึ้นไปนะครับ และส่วนตัวของผมเองเนี่ยผมก็ชอบกินเป็ดมากๆเลยนะครับ โดยเฉพาะเป็ดย่างเกลืออะไรเงี้ยค่อนข้างที่จะอร่อยเลย ถ้าผมได้กินคาโมเนงินะบอกเลยว่าแบบสะใจผมมากๆเลยสองตัวก่อนหน้านี้ก็จะอยู่ในภูมิภาคคันโตใช่ไหมครับ ผมขอย้ายทวีปจากคันโตเนี่ยไปที่อิชูกันหน่อยนะครับ ก็เป็นโปเกมอนตัวที่3ของเรานั่นเอง ก็คือบาซูโรโอนั่นเอง บาซูโรโอเนี่ยก็จะเป็นโปเกมอนปลานะครับ ซึ่งบาซูโรโอเนี่ยก็จะมี2สีนั่นเอง ซึ่งในโปเกเด็กซ์ของโปเกมอนภาคแบล็กไวท์เนี่ยได้เขียนไว้ว่าบาซูโรโอเนี่ยเป็นโปเกมอนที่ต่อสู้เก่งแล้วก็โหดร้ายนะครับ แต่ว่ารสชาติของมันเนี่ยดันอร่อย สงสัยเนี่ยปลาตัวนี้อาจจะแบบ ต่อสู้เก่งจนแบบมีกล้ามเนื้อที่อร่อยอะไรอย่างเงี้ยที่ผมคิดนะ ซึ่งในโปเกเด็กของโปเกมอนซอสและชิวเนี่ยได้กล่าวไว้ว่าบาสโลโอเนี่ยก็จะเป็นปลาทั่วไปที่สามารถหาได้นะ ก็คือแบบก็เหมือนพวกปลาซาดีนอะไรอย่างเงี้ยที่เราสามารถหากินได้ในชีวิตจริง ต่อไปนะครับผมก็จะย้ายมาที่คันโตเหมือนเดิมนะก็จะเป็น ทางด้านของคิงเลอร์นั่นเอง ซึ่งไอ้เจ้าคิงเลอร์เนี่ยถ้าใครเคยเล่นโปเกมอนซอสแล้วก็ชิวเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าตอนที่เราทำอาหารเนี่ยก็จะมีเนื้อของคิงเลอร์ในอาหารด้วยนะครับ ซึ่งในเกมนี้เราก็จะเห็นแกงกะหรี่ปูที่ทำมาจากคิงเลอร์นั่นเอง ซึ่งในอนิเมะเนี่ยก็จะมีฉากที่ซาโตชิเนี่ยได้แกล้งทักดรออคิดว่าจะกิน crab ของเขาไหม แต่ว่าดรออคิดเนี่ยครับบอกว่า crab ของซาโตชิเนี่ยตัวเล็กเกินไปก็จะไปกินของคิงเอรุแทนก็เป็นฉากฮาๆหนึ่งฉากในอนิเมะนะ ซึ่ง crab เนี่ยก็จะเป็นร่างพัฒนาก่อนที่จะกลายเป็นคิงเลอร์นะครับ ซึ่งทุกคนรู้อยู่แล้วว่าในภูมิภาคคันโตเนี่ยก็จะมีเมโนคุราเกะใช่ไหมครับ แต่ว่าในภูมิภาคพาวเดียเนี่ยก็จะมีเมโนคุราเกะพาวเดียฟอร์มนั่นเอง ใช่แล้วครับ โปเกมอนตัวต่อไปก็คือเมโนคุราเกะพาวเดียฟอร์มนั่นเอง ในข้อมูลของโปเกเด็กซ์ภาคสกาเลตเนี่ยได้บอกไว้ว่าเมโนคุราเกะพาวเดียฟอร์มเนี่ยจะมีหนวดที่รสชาติอร่อยมากๆเลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยเราคุยแต่เรื่องของโปรตีนใช่ไหมเดี๋ยวเราก็จะไปคุยทางด้านของของหวานกันบ้างนะครับ โปเกมอนตัวต่อไปมีชื่อว่าทารูเปิล ข้อมูลโปเกเด็กของภาคซอสได้บอกไว้ว่าหลังของทารูเปิลเนี่ยก็จะถูกปกคลุมไปด้วยน้ำหวานแสนอร่อย และผิวหนังที่หลังของมันเนี่ยก็จะมีรสชาติที่อร่อย ซึ่งเด็กๆในภูมิภาคกาลาเนี่ยก็มักจะกินทารูเปิลเนี่ยเป็นอาหารว่างอยู่เสมอๆนะ ซึ่งถ้าเปรียบในชีวิตจริงเนี่ยผมอาจจะคิดว่าเป็นพายแอปเปิลแสนอร่อยก็ได้นะ ตัวต่อไปเนี่ยก็ยังอยู่ในภูมิภาคกาลานะครับก็คือมาวิฟมาวิฟเนี่ยเป็นโปเกมอนครีมนะครับ ซึ่งรูปร่างของมาวิฟเนี่ยก็จะเป็นครีมก้อนโตนะครับ ซึ่งด้วยความที่เป็นครีมแสนอร่อยเนี่ยมนุษย์อะมักจะต้องการกินอยู่แล้วไง ของหวานมันน่ากินขนาดเนี้ยใครจะอดใจไหว ซึ่งไอ้เจ้ามาวิฟเนี่ยก็จะมีหลายรสชาตินะครับ ก็ทำให้ครีมของมาวิฟเนี่ยถูกนำไปทำเป็นเค้กแสนอร่อยนั่นเอง ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับโปเกมอนที่ถูกมนุษย์นำไปทำอาหารนะครับ ซึ่งยังมีโปเกมอนหลายตัวเนี่ยที่ถูกมนุษย์นำไปทำเป็นอาหารนะ ก็ ถ้าเพื่อนๆชอบเนี่ยผมก็จะทำอีกนะครับ คลิปนี้เนี่ยอาจจะมีข้อมูลที่ผิดพลาดประการใด หรือว่าผมพูดติดๆขัดๆอะไรยังไงเนี่ย ผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ